อ่าอ๋อ ดูดูเอาซ้ายไปทับขวาแล้วไขว้กลับไปแล้วจับให้มันเป็นห่วงไว้ ให้มันผ่ากลางอย่างนี้ไว้ ถูกไหมฮะ นะครับ ท่านก็จะได้กระดูกที่หนึ่ง คราวนี้ตอนจับตอนรูดกระดูกขึ้นเนี่ยอยู่ที่ท่านแล้วล่ะท่านอยากจะให้อันนี้ทางนี้ไม่เห็น อันนี้นะครับ ปั๊บ ฮะ ไปนี่นะครับมันจะเกิดเส้นผ่ากลางเห็นไหมครับ นะครับแล้วอันนี้ไปข้างหลังสุดเลย แล้วก็เข้าห่วงนี้ปั๊บ
อันนี้ไป รอบเส้นนี้ อ๋อคือห้อยลงมานี่ เส้นนี้นะครับ
ครับเส้นนี้ครับฝั่งนี้ครับโอเคนะครับ
อ๋อ
อ่านี้นะครับ เมื่อ
ข้อต่อไปไม่เหมือนเดิมแล้ว
เซอร์ไพรส์มาก เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำด้วยมือของเขาเองนะฮะ แล้วก็ให้กลับไปทำไปรู้ป่านนี้ทำได้ยังเพราะผมให้แกะออกหมดเลย ครับ และตอนที่เราจะรูดรูดปมขึ้นไปนะครับได้ไหมฮะทางนี้ได้ยังครับ อ่ะฮะตอนที่รูดปมขึ้นไปอ่ะปล่อยนิดนึงเอานะโอเค ท่านอยากจะให้มันเล็กหรือมันใหญ่หรืออยากจะให้มันรัดมันอยู่ที่ตัวท่านแล้วท่านจะรัดมันเข้าไปให้แน่นๆแล้วพยายามปรับมันขึ้นไปไล่มันขึ้นไป เพื่อให้เพื่อให้ปมมันมันสวยท่านจะทำกี่ข้อตามจำนวนเชือกที่ท่านมีนะครับไล่มันขึ้นไป นะครับ นะ อ่ะ มันจะออกมาท่านี้ครับถ้าจับดีๆมันก็จะออกมาท่านี้คราวนี้จะให้เล็กก็อยู่ที่ท่านจะออกมาท่านี้ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ผมแรกมันก็เหมือนกับการไขว้ผูก ได้ไหมฮะ อ่า เอสครับแล้วตัวนี้มันก็จะไปนี่เลย ไปตัว under ทั้งหมดแล้วก็มาเหลือลงนี่เลยครับมัน และขั้นตอนต่อไปก็จะเหมือนเดิมอ่า โอเคนะครับ นี่อ้าว คราวนี้เริ่มเลย